ข่อยคักเนี่ยว่ารอบนี้บ่รู้เราเสียเส้นหยังข่อยหาเบิ่งเอานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี จอนนี่มือปราบทั่วประเทศไทยที่เคารพรักครับเพิ่งฟื้นครับ นัดทีมงาน สิบโมงเช้าประชุมนะครับเพิ่งฟื้นมาเมื่อคืนต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเนาะที่ส่งดาวอะไรกับเขามาแชร์มาชม จากความกิจกรรมบุญมวลของทีมงานจอนนี่มิวสิกด้านหลังฟาร์ม ทีมงานมาเบิงเออมันเมียนสถานที่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ครับมันมวนกันอีกครับกับการทำงานสร้างผลงานเพื่อความสุขของพี่น้องชาว เอฟ ซี แฟนคลับค่ายจอนนี่มิวสิกนะนะ วันนี้ผมจะถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่เก็บไว้ครับแต่ยังไม่ได้ปล่อยง่ายนะครับเพราะว่ากันบอยูเพลงใหม่ตอนนี้ของทางค่ายไหลวิวไหลเรื่อยๆนะครับจนกว่าวิวนิ่งนะครับก็จะทำการโปรโมทนะครับอ่า นะครับก็จะทำการโปรโมท เพลงใหม่อีกที มื้อนี้ไทย เอ็ม วี ครับน้องเปากิ่งการนะครับรับบทเป็นนางเอกสาวนะครับของบทเพลงนี้ชื่อเพลงหากเพียงคิดถึงของน้องกุ๊กวงซึ่งเป็นวงของทางค่ายนะครับวงใหม่ศิลปินใหม่ของทางค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับกุ๊กดาวเรืองนะฮะ หากเพียงคิดถึงครับได้รับเกียรติจากน้องเปากิ่งการนะครับมาร่วม เล่นด้วยนะครับ เฮ้ยมันรถกูได้หรอมานะ มันรถ มันรถพระเอกวะ ครับมาลุ้นกันนะครับมาครับว่าพระเอกผมเฮ้ยไม่เป็นรถพระเอกวะเดินทางมาจากลงเครื่องจากสนามบินเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันครับว่า พระเอกของทางเพลงใหม่เพลงนี้เขาคือใครมาจับคู่กับน้องเปากิ่งการนะครับอ่าจอทันละจอทันละอ่า น่าจะน่าจะเป็นพระเอกวะ ฮะ เดี๋ยวมันบอกว่ามันนั่งเครื่อง เออ
นั่งเครื่องสูบน้ำมา
โอเคบอกลงมาแมนบ่ล่ะเออน่าจะแมนไปรถ เออมาแล้วนะครับกล้องอย่าเพิ่งแพนไปนะฮะ มาแล้วนะครับ โอ้ย มาแล้วครับ พระเอกใหม่ของทางค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับดูใกล้ๆนะครับมี
สวัสดีครับลูกพี่ครับผมท่องจันทร์ครับ
เออรายงานตัวด้วยน้องละเออ
สวัสดีครับนี
เออ
่
สวัสดีครับชื่ออย่างน้อครับรายงานตัวพี่น้องเฮา เอฟซี
ไฟแม่คะนะครับซื้อไฟแม่คะวันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับทุ่งนาจอนนี่นะครับหรือไอ้ค่อยเสียของพวกเขา
จอน เออ เออ อ่าฝากผลงานที่ผ่านมาในน้องละ
นะครับของน้องๆ ฝากผลงานที่ผ่านมาน้ำด้วยครับเด้อ
ครับผลงานที่ผ่านมาเป็นพระเอกหนังเรื่อง
เอ่อคำผาลวดที่บ้านคู่กันเลย
ผู้บ่าว อ่าผู้บ่าวไทยบ้านภาคสามนะครับนี่ครับ
เคยมาแล้วรอบหนึ่งโอ้มวนนะครับตากแดดแลนอ้อมเปิดดากแลนอ้อมมวน เฮ็ดเส้นข่อยคักเนี่ยว่ารอบนี้ผู้รู้เราเสียเส้นหยังข่อยถามเบิ่งเอานะครับ
ตอน
ติดตามกันแน่นอน
เอ่อตอนนี้ไปอยู่กับไอ้หม่ำนะครับเป็นศิลปินนักแสดงที่มีความสามารถมากๆนะครับความสามารถมากหลากหลายรูปแบบทั้งร้องล่ำทำเพลงอะไรตลกโปกห้ามวนเบิดเดินทางมาโอ้ย เนี่ยเอ้ยพระเอกกู รู้บ่วันนี้มึงเล่นครูกับผู้ใดกับผมบ่เนี่ย น้องเป้ากิ้งการนี่
เฮ้ย
เออ
น้องเปาไอ้สดชื่นสดชื่นนะนะ
เออ โอ้ยคือครูกันหมอแห้งอะพระเอกแม่งคนหล่อเลยว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เดินทางว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมันมาหรอกรุงเทพเนาะอ่าตอนนี้ไปอยู่กับไอ้หม่ำนะครับเพิ่งเดินทางมาหอดนะครับไอ้ฝ้าย_เมฆะครับแต่หลายคนอาจจะเคยเห็นการแสดงด้านหน้าเวทีอยากกินตีนไก่นะครับซื้อเพลงของมัน <laughs> กวนตีน
หอมจวด
เออ
จวดหมดถ้าสดชื่น
พระเอก พระเอกคนนี้นะครับสั่งตรงมาจากค่ายหม่ำจกมกเลยครับค่ายบังไฟฟิล์มเลยนะ เดินทางมาจับคู่กับน้องเปากิงการโอ้ยมันจะเป็นจากเพลงซึ้งซึ้งมวนมวนของฝ่ายเรียนกลัวหัววันเหลืองเยก <laughs> แล้วมารอชมนะครับ ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงบทเพลงนี้ถ่ายทำไว้จะเก็บไว้ก่อนนะครับจะเก็บไว้จะถ่ายถ่ายทำตัดต่อเก็บไว้นะครับแล้วค่อยโปรโมททีหลังนะครับ
สองปี
หากเพียงคิดถึงของกุ๊กดาวเรืองตอนนี้เราก็ยังปล่อยให้กลั้นบ่อยู่วุฒิกาฬสินธุ์รามิตรต้นแก้ว
ช่วยเร็วดิ
ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังไปเรื่อยๆนะครับวิวกำลังไหลฝากทุกกำลังใจเข้าเชียร์เข้าดันเข้าแชร์บทเพลงใหม่ของทางค่ายด้วยนะครับ
รวยรวย
หากเพียงคิดถึงนะฮะของวุฒิกาฬสินธุ์รามิตรต้นแก้วและสำหรับวันนี้ผมต้องกราบขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับ ชมคลิปนี้นะครับทุกเรื่องราวของงานผ่านงานศิลป์ก็หวังเพียงอยากให้ทุกๆท่านได้รอยยิ้มและมีความสุขนะครับส่วนผลบุญที่ผมสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมนับถือของทุกท่านผมด้วยความสุขครับขอ ฝากติดตามผลงานของทางจอนนี่มิวสิคด้วยนะครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ